ด้อยค่าวัฒนธรรมทั้งของพุทธเช่น การสวดมนต์ข้ามปี เขาก็ด้อยค่าแต่สุดท้ายตัวเขาเองก็กลับมาทำเสียเอง นะครับแล้วด้วยข้อประเพณีของพราหมณ์ซึ่งพราหมณ์เนี่ยมีตั้งแต่สมัยโบราณเป็นพันปีแล้วจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็จะมีพิธีพุทธก็จะมีพิธีพราหมณ์ก็ไปด้อยค่าเขานะครับแล้วล่าสุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือตรุษจีน ตรุษจีนเนี่ย ผมก็เป็นคนเชื้อสายจีนนะครับ ตรุษจีนคือวันปีใหม่ของคนจีน เพื่อเป็นการ รวบรวมญาติ มา ในการที่จะ นานปี ไม่ได้มาปรึกษาหารือกันก็มาแล้วก็มาไหว้เจ้าแจกอาหารกันนะครับพบกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือความปลองดองความสมัครสมานสามัค